สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆสื่อทุกท่านและน้องเหล่าเกมเมอร์นะครับ เมื่อกี้โอ้โหคาบาวเขาจัดเต็มเลยนะ มาแบบทัวร์นาเมนต์5ทัวร์นาเมนต์แล้วก็ขมคอเลย <laughs> ก็มาแบบ รุนแรงนะครับ ก็เพื่อนๆก็คงจะ enjoy เกมคาบาวกันทีนี้ เรามา ดูติดตามอัปเดตของเกมหวานๆกันบ้างนะครับ กับเกม Audition นะครับ ซึ่ง Audition เราก็มีอัปเดตใหญ่ที่เร็วๆนี้เตรียมจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ชื่อว่าเซิร์ฟเวอร์ ซอย 2 นะครับ เราเล่นซอย 1 กันมา Audition กันมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็มีผู้เล่นยังคงได้รับการตอบรับกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็มีการแข่งขันด้วยเช่นกันทุกปีนะครับ ชิงแชมป์ประเทศไทย วันนี้ที่อัปเดตไม่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สิ่งใหม่ๆที่ Audition เรานำมาให้ผู้เล่นได้ลองเล่นกัน แล้วก็ต้อนรับเพื่อนใหม่กันกับเซิร์ฟเวอร์ซอย 2 นะครับ ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกม Audition นะครับเป็นสมมุติถ้าไม่เคยเล่นมาเลยเห็นเอ้ยพี่เพื่อนๆเขาเล่นเกม Audition กันมา มันคือเกมเต้นเกมฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมอยากเล่นบ้าง ผมมาเล่นแต่ผมไม่มีเพื่อนไม่รู้จักใครเลย เข้าไปอุ้ยห้องเต้นก็เต็มเล่นกับคนอื่นก็กดไม่เป็นกดยากอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็อาจจะไม่กล้าเข้ามาเล่นกับเซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ซอย 1 ของเราใช่ไหมครับ ทีนี้เพื่อตอบโจทย์ตรงนั้นน่ะ เซิร์ฟเวอร์ซอย 2 ของเรา Audition เซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยเป็นการให้เพื่อนๆผู้เล่นทุกคนเนี่ย ที่ต้องการเล่นใหม่ หรือผู้เล่นเก่าที่เลิกเล่นไปแล้วกลับเข้ามาเล่นพร้อมกันได้อีกครั้งโดยเริ่มต้นใหม่พร้อมกันนะครับ มีเพื่อนใหม่ที่เข้ามาเจอกันเล่นไปพร้อมๆกันนะครับ และที่สำคัญเรายังทำให้เซิร์ฟเวอร์นี้เล่นง่าย เล่นไว มีคูณ มีอะไรต่างๆ เรายังมีของแจกเพียบระหว่างที่เล่นไปในช่วงการ up level ตรงนี้ด้วย เพื่อตอบรับผู้เล่นใหม่ที่ยังคงเข้ามาเล่น Audition เรื่อยๆ ให้เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ซอย 2 ของเรานี้นะครับ ทีนี้ ในส่วนการ ความพิเศษของเซิร์ฟเวอร์ซอย 2 ที่เราเตรียมมาให้นี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มีทั้งในส่วนของ การสนับสนุนผู้เล่นด้วยเงินเดนนะครับ แล้วก็มีการปรับให้เล่นง่ายนะครับ มีการให้ level up ให้ของให้แล้วก็มีไอเทมพิเศษที่เป็นของเฉพาะเซิร์ฟเวอร์นี้ด้วยนะครับ ในส่วนเงินเดนโหเข้าง่ายๆ เริ่มเล่นปุ๊บอะเพียงสมัครตัวละครเข้าไปเล่นปุ๊บอะ กระเป๋าตุงแล้วอะเข้าไปนี่แจก 2 ล้านครับ
2 ล้านบาท
ใช่ครับ เดี๋ยวผมควักให้นะ <laughs> นะครับคือเงินเดนครับเป็นเงินเดนเนี่ยคือค่าเงินในเกมของ Audition ที่ใช้ในการซื้อชุดแต่งตัวทรงผมอะไรต่างๆนะครับซึ่งชุดพวกนี้เวลาเราตั้งต้นมาเราก็เป็นยาจกนะชุดล่อยหลอไม่มีกำลังใจจะเต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้เข้ามาปุ๊บนี่กระเป๋าตุงมาแล้วอะก็มาสามารถเลือกซื้อชุดแต่งตัวแฟชั่นจับจ่ายใช้สอยเพื่อเริ่มเล่นเกม Audition ได้แบบ มาถึงนี่ full option นะครับแล้วก็เต้นไปนี่เราก็จะภูมิใจใน แฟชั่นของเราที่เราได้โชว์ในห้องเต้นนะครับอันนี้ก็แจกกันก่อนเลยแค่สร้างตัวละครเข้ามาเล่นปุ๊บเนี่ยมี2ล้านละ นะครับแล้วก็เล่นง่ายด้วย EXP คูณ2ครับ ก็คือปกติ Audition เราเข้ามาปุ๊บโอ้ยกว่าจะอัพเลเวลไปได้เลเวลหนึ่งทำไมมันช้ามันเต้นหลายรอบจริงๆอะไรเงี้ยนานเหลือเกินอันนี้เรา EXP คูณ2นะครับเล่นแป๊บเดียวเลเวล20เลยครับอัพเร็วแต่ EXP ที่คูณ2เนี่ยเป็นถาวรด้วยนะครับอัพเร็วไปจนถึงเลเวล20เลยครับแต่อัพเร็วแล้วมันดียังไงอัพเร็วแล้วเรามี ไอเทมแจกทุกเลเวลครับทุกเลเวลเรียงเลยเลเวล1อัพเข้ามาปุ๊บได้2ล้าน เล่นเต้นไปตาหนึ่งอัพเป็นเลเวล2ปุ๊บได้ของอีกครับเป็นชุดพวกชุด rare ต่างๆชุดถาวรและไอเทมใช้งานอีกมากมายครับเราแจกกันทุกเลเวลตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล20เป็นของ rare นะครับที่หายากมากอย่างปีกนี้เป็นปีก rare นะครับที่ไม่สามารถหาได้โดย ปกตินะครับและเราแจกเป็นไอเทมถาวรนะครับ เราแจกเป็นไอเทมถาวรไม่ใช่แบบว่าไอเทมจำกัดวันด้วยเป็นปีกถาวรนะครับปีก rare ก็คือเพื่อนๆนี่เพียงเล่นถึงเลเวล20นี่ของแบบจัดเต็มมากหลังจากนั้นอีกทุกๆ10เลเวลเรายังมีชุด rare ต่างๆแจกตามเลเวลให้อีกด้วยครับตรงนี้ก็เป็นชุดถาวรเช่นกันครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาเข้ามาเล่นแล้วเนี่ย Audition เดิมเนี่ย ถ้าใครเคยเล่นซอย1เซิร์ฟเวอร์ปัจจุบันอยู่เนี่ยเข้าไปจะเจอว่าโหโหมดมันพึบมากพอกดรูปแบบการโหมดการเต้นเกมมีทั้ง beat up ทั้งกดทิศทางทั้งไลน์หรือโหมดกีตาร์คือเล่นไม่เป็นอ่ะมันเยอะจัด เซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดตัวมาด้วยความ common เล่นง่ายครับ normal mode beat up beat rush แล้วก็ wedding party
หาคู่นะคะ
นะครับ หาคู่เลยครับ
มา เลยค่ะปกป้องแองเจิลแล้วก็มาหาคู่กับออดิชั่น
มาหาคู่กันได้นะครับ Community Audition นี่สาวๆเยอะนะครับเข้ามาเล่นนี่มีแฟนแต่งงานกันก็หลายคู่แล้วนะครับ มาจีบกันในนี้ได้นะครับเป็นเกม Community ครับก็ด้วยโหมด Simple เหล่านี้นะครับเข้ามาเล่นง่ายเข้าใจง่ายด้วยโหมดหลักของเกมมีทั้ง4คีย์8คีย์สามารถเปิดแดงเป็นโบนัสได้ตามปกตินะครับแต่ไม่ใช่มีแค่นี้โหมดต่างๆจะทยอยอัพตามเข้ามาแบบเดือนต่อเดือนครับอัปเดตโหมดเพิ่มทุกเดือนด้วยเช่นกันครับ นะครับ ทีนี้ เกม Audition เนี่ยพอเลเวล10 แล้วอะ ในการจะอัพเลเวลขึ้นเลเวล11 พอ EXP เราตันแล้วเราจะต้องมีการกดเต้นเพลงสอบนะครับเรียกว่าสอบ license เพื่ออัพเลเวลใช่ไหมครับซึ่งผู้เล่นใหม่บางคนโอ้โหมันกดยากอะมันต้องเต้นให้คะแนนถึงต้องเต้นให้จังหวะได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่าน เรา skip ครับเราให้ไอเทม skip ในการสอบด้วยแค่เต้นเลเวลเต็มตันปุ๊บกดบัตร skip นี่อัพเลเวลไปเลยครับไม่ต้องสอบครับ นะครับก็เป็นโหมดที่ทำให้ผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์นี้เซิร์ฟเวอร์เก่ายังไม่มีนะครับเป็นไอเทมใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยซึ่งทำให้ผู้เล่นสามารถผ่านการเล่นในช่วงแรกไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถคุ้นเคยกับตัวเกมได้นะครับ นอกจากนี้ครับเรามาดูกันดีกว่าว่า Audition ซอย 2 มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง เพื่อนๆคงจะไม่คุ้นเคยกับหน้าตานี้แน่นอนถ้าใครเคยเห็นหน้าตาเมือง Audition มา Audition ปกติเซิร์ฟเวอร์ซอย 1 ของเรามันจะเป็นเมืองตึกใช่ไหมครับแล้วเป็นกลางคืนแล้วมีแสงไฟส่องสว่างอันนี้โอ้โหดูเป็น ธีมที่เรียกว่า Wonderland ครับอันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับก็คือธีมที่เปลี่ยนใหม่เป็นเหมือนสวนสนุกนะครับที่รวบรวม ทั้งเรื่องสนุกสนานทั้งมุมความรักทั้งแฟชั่นอะไรต่างๆให้เราเข้าได้เล่นในตัวเมืองใหม่นี้นะครับและห้องเต้นก็ดูหวานแหววมากนะครับอย่างที่เห็นห้องเต้นเดิมที่มันเป็นเหมือนลานดีเจแบบห้องมืดๆทึมๆนะครับอันนี้ห้องเต้นเป็นแบบ มีเหมือนสีชมพูเลยนะครับ ก็เป็นความสดใสใหม่ๆที่คนที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ซอย 2 ของ Audition จะได้เห็นนะครับ นอกจากนี้ครับไอเทมใหม่ๆครับมาเป็นแพ็กเกจครับไอเทมพวกนี้เป็นไอเทม Exclusive นะครับที่ยังไม่มีในเซิร์ฟเวอร์เดิมนะครับเช่นปีกแปลงร่างครับอันนี้ปีกนี้สามารถอัปเกรดนะครับเช่นเป็นปีกลำโพงนะครับค่อยๆอัปเกรดไปจนถึงขั้น 3 ก็จะเป็นปีกที่มีลำโพงที่มีปีกงอกออกมานะครับโดยไอเทมเหล่านี้ก็จะอยู่ใน shop ต่างๆหรือสามารถหาได้ในเซิร์ฟเวอร์ 2 นี้นะครับโดยก็มาเป็นแพ็กเกจพร้อมกับไอเทมใช้งานต่างๆมากมายครับ แล้วก็ นอกจากนี้ครับ ผู้เล่นเก่าโหยทำไมพูดแต่เซิร์ฟเวอร์ซอย 2อ่ะแล้วผู้เล่นเก่าจะทำไงอ่ะผู้เล่นเก่าอยากได้บ้างอ่ะง่ายๆครับผู้เล่นเก่าก็ชวนกันมาเล่นชวนเพื่อนที่ยังไม่เคยเล่นมาเล่นกับเซิร์ฟเวอร์ซอย 2 ของเราได้โดย มีอีเวนต์กิจกรรม Audition Friend Get Friend นะครับเพียงชวนผู้เล่นเก่าของซอย 1 ชวนผู้เล่นใหม่มาเล่นพร้อมกันที่เซิร์ฟเวอร์ซอย 2 เนี่ย เราเก็บเลเวลไปพร้อมๆกันทุกครั้งที่เพื่อนอัพเลเวลเราก็จะได้แต้ม point ออกมาเอามาแลกชุด rare ได้ครับเป็นชุด rare ในเกมของเซิร์ฟเวอร์ซอย 2 ด้วยเช่นกันครับก็มีทั้ง สัตว์เลี้ยงมีทั้งกีตาร์มีปีก rare ต่างๆมากมายให้แลกกันด้วยครับ นะครับ แล้วก็ยังไม่พอเราใส่ของใหม่เข้ามาอีกนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้เซิร์ฟเวอร์นี้มันเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆเรามีการอัปเดตเพลงสากล ยอดฮิตต่างๆนะครับเพิ่มเข้ามาในเกม Audition ครับซึ่งเพลงอย่าง All About the Bass นะครับ Uptown Funk นะครับโอ้โหพวกนี้หลายคนที่ชอบฟังเพลงสากลก็จะคุ้นเคยเคยฟังกันมาตลอดตอนนี้เราสามารถเต้นกับเพลงสากลเหล่านี้ได้ใน Audition ตั้งแต่ช่วงหลังอัปเดตนี้เป็นต้นไปนะครับ ไฮไลท์เนี่ยตัวเล็กไปหน่อยอะจริงๆไฮไลท์อยู่บรรทัดสุดท้ายเลยครับ เล่นได้เมื่อไหร่ซอย2เราเซิร์ฟใหม่สายกิ้งนี่เล่นได้ 11 พฤษภาคมครับ 11 พฤษภาคมนะครับเปิดให้เล่นกันเป็น2เซิร์ฟเวอร์นะครับ สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยและ ผมบอกเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่คือใครที่มี ID เซิร์ฟเวอร์ใหม่เก่าเล่นอยู่แล้วอยากมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เพียงแค่เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วมาเล่นกันได้นะครับตัวเก่าไม่หายไปไหนก็มาเล่นเป็น Data ตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้ด้วยเช่นกันด้วย ID เดิมนะครับ ก็ ต้องฝากพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็หรือน้องๆที่อยากลองเข้ามาเล่น Audition ช่วยกัน รบกวน ช่วยโปรโมทช่วยเป็นกำลังใจให้เกม Audition กับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ซอย2นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็น Audition ซอย2เซิร์ฟใหม่ ใส่กิ้งเต้นฟรีเวลไวของใหม่เพียบสโลแกนยาวมาก
ยาวครับ
ค่ะนะคะก็เปิดตัว 11 พฤษภาคมนี้ฝากไว้ด้วยเผื่อผู้เล่นคาบาวอยากจะ relax บ้าง มาหาคู่ต่อใน Audition ได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณ ค่ะ
ครับ
ทาง Audition ด้วยนะคะเดี๋ยว
มีพี่ๆเพื่อนๆมีคำถามไหมครับ
ใครมีคำถามอะไรไหมคะ